ประชาชนชาวตรังร่วมเสนอความคิดเห็นในการพูดจาหาทางออกประเทศไทย เน้นอยากเห็นนักการเมืองมุ่งทำงานอย่างสร้างสรรค์ และทำเพื่อประโยชน์ประชาชนอย่างแท้จริง จังหวัดตรังเดินหน้าขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรม เพื่อประเมินและบริหารทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมที่สุด รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากรัฐนนท์สิทธิชัย ในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน 2556 ค่ะ วันนี้นะคะ จังหวัดตรังยังมีอีกหลากหลายเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องของเหตุการณ์การที่ชาวตรังได้มีโอกาสในการนำเสนอความคิดเห็น และก็เรื่องของการหาแนวทางทางออกให้กับประเทศไทยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่ห้องสุพรรณิกามหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดตรัง ตัวแทนภาคประชาชน ภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พระสงฆ์นักศึกษา และสื่อมวลชนค่ะ ได้เข้าร่วมกันเสวนาหาทางออกให้กับประเทศไทยค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2555 ที่อนุมัติโครงการจัดเวทีเสวนาหาทางออกประเทศไทย MOU ข้อเสนอของคณะกรรมการการประสานและติดตามผลการดำเนินงาน ตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริง เพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอป.ค่ะ ในประเด็นการส่งเสริมให้มีเวทีแลกเปลี่ยน เพื่อให้ทุกฝ่ายในสังคมได้เข้าใจถึงสาเหตุของความขัดแย้ง และแนวทางในการสร้างความปรองดอง เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกนะคะเวทีการพูดคุยดังกล่าวถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการปรองดองนะคะ ที่จะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจร่วมกันของสังคม พร้อมกับเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนของสังคม มีส่วนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นการหาทางออกประเทศไทย และหาข้อเสนอสร้างสรรค์ในการยุติความขัดแย้ง ทั้งนี้เวทีพูดจาหาทางออกประเทศไทย จะสร้างความเข้าใจร่วมกันของผู้เข้าร่วม และวิทยากร ซึ่งจะนำความสำคัญของการพูดคุยกันในสังคม เพื่อแลกเปลี่ยนและรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนทุกภาคส่วนนำสู่ข้อเสนอหาทางออกให้กับประเทศไทย และก็ได้ให้ประชาชนทุกคนได้แสดงความคิดเห็นแบบอิสระค่ะ โดยทุกความเห็นข้อเสนอนะคะ จะต้องสร้างสรรค์ และจะต้องเป็นทางออกให้กับประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะ ในการประชุมคราวนี้นะคะก็มีตัวแทนภาคประชาชนค่ะอย่างนายชวลิตทินบำรุงนะคะประชาชนชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็ได้มีการเตรียมตัวที่จะนำเสนอในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายในสภาของนักการเมืองว่าอยากจะให้มีการอภิปรายที่สร้างสรรค์ไม่อยากเห็นการอภิปรายเพื่อประโยชน์ส่วนตนอยากให้เห็นแก่ประชาชนเป็นหลักที่สำคัญนะคะก็ยังอยากจะเห็นนักการเมืองที่ทำเพื่อประโยชน์อย่างแท้จริงไม่ใช่ทำเพื่อผลประโยชน์เพื่อตนเองแล้วก็พวกพ้องค่ะ
ครับก็ที่ประชาชนเลือกไปต้องสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเอง ว่าท่านรับภาระรับหน้าที่เข้าไปทำอะไรสัญญากับประชาชนว่าปรือเมื่อก่อนข้าวท่านไปกราบข้อวิ่งวอนจากประชาชน เมื่อข้าวไปแล้วนั้นท่านทำตัวเป็นนายของประชาชน ต้องนึกตรงนี้ได้ว่าท่านทำตามสัญญาที่ให้กับประชาชนไว้แล้วหรือยัง
ค่ะทั้งนี้นะคะหลังจากที่ได้มีการสรุปในการนำเสนอข้อปัญหาต่างๆแล้วคณะกรรมการการประสานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติปคปอนี้นะคะจะนำข้อเสนอและความคิดเห็นของประชาชนส่งต่อไปยังรัฐบาลเพื่อนำแก้ปัญหาโดยเฉพาะปัญหาการขัดแย้งทางสังคมทางการเมืองและการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะคะความจริงวันนี้จังหวัดตรังยังมีอีกหลายความคิดเห็นนะคะที่จะนำเสนอทั้งนี้ก็เพื่อการที่จะหาทางออกกับประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่หลายภาคหลายฝ่ายก็ให้ความเป็นกังวลนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนที่วันนี้ชาวตรังได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะจังหวัดตรังนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนในการเดินหน้าที่จะใช้การใช้ประโยชน์ที่ดินทางเกษตรกรรมทั้งนี้นะคะก็เพื่อการบริหารทรัพยากรธรรมชาติในการส่งเสริมอาชีพค่ะ ค่ะนายสาธร นราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรมจังหวัดตรังในการติดตามการดำเนินงานด้านการใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรให้เหมาะสมที่สุดตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้ดำเนินการในหลายด้านด้วยกันทั้งด้านการขับเคลื่อนแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานต่างๆให้สอดคล้องและก็รับผิดชอบการดำเนินงานให้มีความสะดวกยิ่งขึ้นค่ะด้านการจัดทำข้อมูลตามชนิดสินค้าที่ประกาศเขตพื้นที่เหมาะสมอาทิข้อมูลการเลี้ยงไก่เนื้อมีพื้นที่เหมาะสมใน8อำเภอของจังหวัดตรังนะคะยางพาราก็มีพื้นที่เหมาะสมทั้ง10อำเภอค่ะมีผู้ปลูกกว่า 60,000 รายในพื้นที่ปลูกกว่า1ล้านไร่นะคะและข้อมูลการปลูกปาล์มน้ำมันมีพื้นที่ที่เหมาะสมทั้งหมดก็10อำเภอ71ตำบลค่ะซึ่งก็มีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันกว่า 100,000 ไร่ค่ะจากการจัดทำข้อมูลชั้นความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจสถานีพัฒนาที่ดินตรังก็ได้ดำเนินการพบว่ามีพื้นที่สำหรับการปลูกยางพาราที่เหมาะสมสูงสุด 732,245 ไร่นะคะมีความเหมาะสมปานกลาง 556,935 ไร่ค่ะเหมาะสมน้อยนะคะ 23,552 ไร่ และไม่เหมาะสมอีกประมาณ 300,000 กว่าไร่นะคะ และการดำเนินการสำรวจในพื้นที่พืชอีกหลายชนิดนะคะทั้งนี้ค่ะคณะกรรมการการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ที่ดินและเกษตรกรรมจังหวัดตรังยังได้มีการนำเสนอเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพในการเกษตรอีกหลายโครงการค่ะอาทิการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดยางพาราในเขตพื้นที่เหมาะสมโครงการปรับปรุงพื้นที่นาร้างเพื่อการทำนาโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปั๊มน้ำมันด้วยการใช้วัสดุปรับปรุงดินและปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงค่ะจริงๆนะคะเป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ได้มีการประชุมกันมา3ครั้งทั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นการสำรวจภาพรวมค่ะของจังหวัดตรังว่ามีความเหมาะสมในหลายๆด้านตรงไหนบ้างตรงไหนจุดแข็งจุดอ่อนนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะคะทั้งนี้ก็เพื่อจะได้มีการปรับปรุงข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่ดินหากมีปัญหาก็จะมีการแก้ไขเพื่อตรงจุดนะคะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนค่ะ มากันถึงเรื่องของจังหวัดตรังเหมือนกันนะคะก็ได้เน้นเรื่องของการเสริมศักยภาพเครือข่ายการรณรงค์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤตในการลดความสูญเสียเมื่อเกิดภัยต่อประชาชนค่ะ วันนี้นะคะที่จังหวัดตรังนายชัยยศธงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการประชาสัมพันธ์และขยายเครือข่ายการรณรงค์ป้องกันสาธารณภัยและภาวะวิกฤตให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนและเครือข่ายอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจำนวน 60 คนค่ะทั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ปัญหาสาธารณภัยและภาวะวิกฤตสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะและนับวันนะคะก็จะยังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นและทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนระบบเศรษฐกิจและสังคมของชาติอย่างไม่อาจประเมินค่าได้นะคะสาธารณภัยหรือภัยที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเฉพาะภัยจากธรรมชาติอย่างเช่นแผ่นดินไหวหรือว่าอุทกภัยเท่านั้นนะคะภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์เช่นอุบัติเหตุทางถนนไม่ว่าจะมาจากรถบรรทุกแก๊สรถบรรทุกน้ำมันไฟไหม้หรือว่าอุบัติภัยทางทะเลนะคะรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขดังกล่าวโดยได้ประกาศเป็นนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินด้านความมั่นคงข้อ 2.4 พัฒนาระบบการเตรียมความพร้อมแห่งชาติโดยเน้นการบริหารวิกฤตการณ์เพื่อรับมือภัยคุกคามด้านต่างๆโดยการระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนให้สามารถดำเนินงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการป้องกันแก้ไขบรรเทาฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงให้ความสำคัญในการเตรียมพร้อมเพื่อเผชิญปัญหาความมั่นคงรูปแบบใหม่และที่สำคัญนะคะการประชาสัมพันธ์และการสร้างความเข้าใจในปัญหาสาธารณภัยให้กับประชาชนให้สามารถป้องกันแก้ไขและฟื้นฟูเพื่อลดความสูญเสียและผลกระทบที่เกิดจากสาธารณภัยและวิกฤตภัยต่างๆลงได้ค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าในการที่สร้างเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะที่เป็นการวางนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อความมั่นคงด้านนี้โดยเฉพาะเช่นกันเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะ มาถึงเรื่องของความก้าวหน้าเกี่ยวกับสุขภาพเช่นกันค่ะเมื่อสำนักงานสาธารณสุขนะคะได้จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอนวัตกรรมกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นของจังหวัดค่ะ ที่โรงแรมเรือรัศดานายแพทย์วิทูลเหลืองดิลกนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอนวัตกรรมกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นระดับจังหวัดซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้การดำเนินงานและนวัตกรรมร่วมกันเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ตามมติเห็นชอบจากคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลนะคะเป็นผู้ดำเนินงานบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตในระดับท้องถิ่นค่ะซึ่งในปีงบประมาณ 2554 นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้แสดงความจำนงเข้าร่วมดำเนินงานระบบหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นครอบคลุมทุกแห่งจำนวน 99 แห่งค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะทางกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นและถือว่าเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประจำอำเภอนะคะได้จัดนิทรรศการเพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานและมีการประกวดนวัตกรรมหรือว่าโครงการที่ดีเพื่อนำเสนอให้กองทุนหลักประกันสุขภาพอื่นๆทราบซึ่งก็มีกองทุนหลักประกันสุขภาพที่เข้าร่วมประกวดนำเสนอนวัตกรรมจำนวน 10 กองทุนค่ะโดยมีผู้ร่วมประชุมก็ได้แก่ประธานกรรมการกองทุนผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องสำนักงานสาธารณสุขโรงพยาบาลและศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลอีกประมาณกว่า 400 คนค่ะ ก็นอกเหนือไปจากเรื่องของการเสริมสร้างความรู้จากอสมนะคะเหล่านี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมอีกหนึ่งความคืบหน้าในการที่ส่งเสริมสุขภาพประชาชนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้บ้านนะคะซึ่งท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้อบต.อยู่ใกล้กับอสมก็สามารถไปปรึกษาได้นะคะเดี๋ยวนี้นะคะเรื่องของการช่วยเหลือป้องกันฟื้นฟูสุขภาพนี่อยู่ใกล้ตัวแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของรายงานพิเศษค่ะวันนี้นะคะนำเสนอศิลปวัฒนธรรมค่ะในตอนปลูกจิตสำนึกหลักธรรมค่ะ
ทุกวันนี้วัตถุนิยมเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตคนเรา แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้คนเราพบกับความสงบสุขอย่างแท้จริงสิ่ง